สวัสดีค่ะ พ้อกันในช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เนี่ยค่ะ แดดแรงอีกแล้ว แดดแรงอีกวันหนึ่งแล้ว แล้วเราก็จะมาดู ใส่ นี่ค่ะ เพิ่นเล่นอยู่กับบ่าวโทนแต่เช้า
เล่นจนลอยแล้ว
เล่นจนลอยแล้ว <laughs> เอ้า นี่อีหยัง ม้วนอีหยังนี่
นี่ล่ะแพยื่นกบ เขามาส่งเมื่อคืน
บ่ แพสิให้กบอัน ขึ้นมานั่งง่อยน่ะบ่ อ๋อ มา หมู อันขนมนี่ โอ้ย เดี๋ยวเสร็จบักโดแท้นี่ อย่าเผลอได้เนี่ย ขนม ขนมเพิ่น บักโดลอยกินไปแล้วอันหนึ่ง อย่าไปส่องเขา อย่าไปส่องมัน บักหมาโด <laughs> อยากรู้อยากเห็นเนี่ย <laughs> เอาหัวไปส่อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่นอะไร แพยืนกบไง สั่งไป 4-5 วันเพิ่งมา
เล่นถ่าอยู่อันกับบ่าวโทนแต่เช้าค่ะ เขามาจากกรงนะ เอามานั่งเล่นนำ นั่งถ่าจั่งซี้ล่ะ เวลาป้านางมาก็สิเห็นเพิ่นนั่งอยู่นำกันจั่งซี้ล่ะค่ะ เนาะ แม่นบ่ ไปก่อนเด้อ นี่ค่ะ ขนม ขนมเพิ่น ขนมแบบนี้เนี่ย บักโดลอยเอาไปกินละมื้อวานอันหนึ่ง อยากรู้อยากเห็นอีหยังเดี๋ยวนี้ มา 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 ดุกดิก ไปส่อง เออ โดมาโด เร็วเร็วเร็ว มา ให้มันครบ 8 นาทีนี่มา <laughs> เออ โดว่าเวลาสิถ่ายคลิปเนี่ย เอิ้นดีเว้าม่วนนะ ยามนั้นละฮ้ายเฮาไปละ มันมึนนะ บักโดมันมึนต้องกำลาบไว้ ดุกดิก ดุกดิก สิแล้งคือพ่อใหญ่เอกว่าละ แดดแบบเนี้ย รถนักเรียนไปแล้วบ่ ยังบ่ ตอนเช้าๆ ก็เอาภาพทุ่งไร่ทุ่งนาสวยๆ มาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งสบายหูสบายตา สถานที่เก่าๆ นี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเบิ่งแล้วมันรู้สึกแบบ มีความสุขค่ะ เป็นชีวิตบ้านๆ แล้วเราก็จะได้เห็นแพของครอบครัวดร.สมพงษ์กันค่ะ เฮ็ดมื้อนี้บ่ เฮ็ดเลยบ่
แล้วแต่ตามสะดวก
เออ เฮ็ด
ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังก่อน
แล้วก็ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ น้ำมันบกแน่แล้วเด้อค่ะ ถ้าฝนบ่ค่อยตก ฝนบ่ตกสองสามมื้อก็บกลง <coughs> เมื่อวานปู่เพิ่นลงอันงมหอยค่ะ ตอนพากันถ่ายรายการหยัง โหน โหนหยังเกาะ โหน ไม่รู้โหนไปไหนอิหยังซี้บ่ ของเพิ่นน่ะ ของลูกชายเพิ่น บุญแอว คักขนาด ผูกเนคไทหาเชือกอิหยังดอกมาให้ป้านางผูกให้เพิ่นนะคะ เฮ็ดคอนเทนต์ให้เพิ่น นี่ค่ะแพ ไอ้ที่บ่าวโทนเพิ่นสั่งสิเฮ็ดแพให้ครอบครัวดร.สมพงษ์เพิ่นขึ้นไปนั่งงอยนะคะ เนี่ยจ้ะ เขามาส่ง สั่งไปหลายมื้อแล้วค่ะ ก็เพิ่งได้เขามาส่งเมื่อคืนนี้ เล่นเมื่อยแล้วบ่ บักนั่นไปไสล่ะ เอิ้นมาถ่ายให้มันจบคลิปนะคะ เอิ้นบักโดมาถ่ายให้มันจบคลิป เมื่อกี้พู้นอยู่ปากทางพู้นเดะน่ะ เห็นเราขี่รถมาแบบฟ้าวแล่นมาลัด เปิดประตูนั่นแล่นมาลัด ถ้ามีของกินนี่กระโดดหาวใส่เลยเลยค่ะ หลับเลยค่ะ เมื่อกี้เว้านำดีๆอยู่ หยอกแล่นเล่นม่วนๆอยู่ หลับเสย เด็กน้อยคือเด็กน้อยเนาะค่ะ กินง่ายหลับง่าย แน่ <laughs> เว้าพื้นบ่ได้ตั่วนี่ ยามเพิ่นนอนกรนแฮ่งเป็นตาฟังตั่วค่ะ เสียงกรน นอนลูกนอน ขวัญใจ FC มีแต่คนคิดฮอด
มันไม่ขี้อ่ะ หรือว่าไปขี้
ตื่นมาประมาณตี 4:30เนี่ย มันร้องก็เลยปล่อยมัน
น่าจะคนคิดฮอดหลาย
ย่ำเลย
ซุมเพิ่นเอามาให้แฮ่งสิคิดฮอดคักค่ะ
ปล่อยออกมามันจะวิ่ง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 
ป้านาง
มันเห็นมืด สงสัยไอ้มันสลัวสลัว
สิเล่นนำซุม
มันก็วิ่งไปขี้
อย่า อย่า
ผู้ชายก็สิมีตูหลู มีดุกดิก
วิ่งแล้วเมื่อเช้า
มีบักโด
มันเอาไปชิ้นนึงแล้ว
อันถ้าเป็นผู้หญิงก็
ลากเข้าไปเอา
ทองแท้กับทองทานค่ะ ซุมผู้ชาย ซุมขี้ดื้อนี่ แสบ
ไม่ต้องกินมันวันนี้
แสบค่ะ แสบ
อย่า บอกให้ ไม่อด ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวป้านางสิไปนึ่งข้าวก่อนนะคะ นึ่งข้าว เตรียมเฮ็ดกับข้าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ให้กำลังใจป้านางแหน่ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของป้านางนะคะ นี่ค่ะ ขนมที่
อย่านะ
บักโดลอยกินของน้องไป คืออันกินอยู่ข้างในนะคะ มันกลิ้งออกมานะ กลิ้งออกมาจากกรงบักโดเมี้ยนเลย เสร็จบักโด ขนมเด็กน้อยค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ <coughs> ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อจ้ะ มื่นลมค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ